โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเตรียมสุดขอบฟ้าอยู่ที่ พี่ที่ไหนนะอยู่ไหนนะ
อยู่ไปเขา
เขาค้อครับผม
ผาซ่อนแก้ว
อะไรนะยังไม่ถึงยังไม่ไปอยู่นี่
ผาซ่อนแก้ว
ยังไม่ไปเดี๋ยวไปค่อยไป วันนี้นะครับนี่ครับ <laughs> กะว่าจะมาเจอหมอกแต่ว่าสิ่งที่เห็น
แดด
<laughs> ทุกคนมันร้อนมาก นี่ผมได้นั่งอยู่ตรงนี้หลบแดด โคตรสุดนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าอยากพามาเที่ยวเฉยๆ อยากพามาเที่ยวครับ ดูครับ ดูจะนั่งหลบแดดโอ้แดดแดดจ้า ดูสิทุกคน ดูหมอกสวยนะหมอกตรงนั้นสวยนะแต่ว่าทางนี้แดด ก็ เดี๋ยวไปชมตอนต่อไปครับ Let's go นี่ครับนี่ครับนู่นวัดที่เราจะไป นู่น วัดผาอะไรนะ วัดผาซ่อนแก้วครับ โอ้ เราจะเป็นยังไงครับไปชมกันนะครับ
เขาค้อนะคะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อันนี้อะไรนะ
อันนี้คือวัดอะไรนะ
วัดผาซ่อน
วัด ผาซ่อนแก้ว
แก้ว แก้ว วันนี้เราก็จะพาเดินเขาเรียกโบสถ์เหรอหรือว่าอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่โบสถ์นะ
เหรอแล้วหันไปถ่ายได้ไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวเก็บรูปสวยๆให้ดูดีกว่าถ้าถ่ายไปได้
อ่านภาษาไทยออกไหมครับ
โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็ วันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลอยเลย น้ำแรงไหม <laughs> น้ำไม่ไป เนี่ยน้ำไม่ไปเลย เนี่ยทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะมันต้องไปตรงกลางนู่น
ตั้งหลักก่อน
น้ำไม่ไหล
มันบอแรง
เออตรงนี้แหละ
ติดหิน ติดหินน่ะ นี่ล่องน้ำฝั่งอือ ลอยแล้ว ไป
อุ๊ย เน็ต ยัง
ว้าว
มา
แน่นอนแน่นอน เอา
สุดยอดเปล่า